สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวญิ๋งดุจค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงกะทิเนื้อใส่ฟักทองกันค่ะ
อันนี้เราจะทำการผัดพริกแกงก่อน ใส่น้ำมันไปนิดนึง น้ำมันแล้วจัดดีกว่า ก็จะผัดให้พริกแกงของเรา หอม เติมหัวกะทิลงไปค่ะ พอให้หัวกะทิแตกมันหน่อย ใส่โหระพา ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีกลงไป นางเอกของเรา เนื้อที่หั่นเรียบร้อยแล้ว ล้างสะอาด เราใส่เนื้อลงไปแล้วเราก็เคี่ยวเนื้อ ให้มันสุก เติมกะทิที่ หางกะทิให้หมด เติมน้ำ สองทัพพี สองถึงสามทัพพีนะคะ ใครชอบมันมากก็ ใส่น้ำน้อยหน่อย ใครชอบ มันน้อยก็เติมน้ำให้มัน เยอะหน่อย หรือใครชอบน้ำขลุกขลิกก็ได้นะคะ ก็ใส่ฟักทองลงไป เราจะให้เดือดจนฟักทองมัน นิ่มนะคะ แต่ไม่ต้องให้ถึงกับเละนะคะ ให้มันแค่นิ่มเฉยๆ เพราะว่า ถ้าเกิดเราอุ่นปล่อยให้มันเละเลย มันก็จะ ไม่น่ากิน นี่เรามาปรุงรสกันเลย ผงนัวหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา เอาที่เราชอบ ปริมาณตามที่เราชอบ ใครชอบเค็มก็ ให้ออกเค็มนิดนึง ใครชอบหวานก็หวานนิดนึงนะคะ แต่สำหรับญิ๋งดุจชอบแบบกลมกล่อม เค็มเค็มนิดนึง หวานนิดนึง ผงนัวไม่ต้องเติมแล้วนะคะ เราใส่แค่นั้นพอ ค่ะ ตอนนี้ฟักทองเราก็เริ่ม นิ่มละ แต่เราไม่ต้องให้เละนะคะ ให้มันเป็นชิ้นอยู่ นะคะ น่ากินไหม เราก็ใส่ พริกลงไป เป็นการตกแต่งให้มันดูมีสีสันสวยงามนะคะ ไม่หวงสูตรนะคะ ใครที่จะเอาไปทำขายก็ได้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายใส่โหระพาค่ะ แล้วก็คน มันก็จะหอม โอ้ยถ้ากล้องได้กลิ่นได้กลิ่นโหระพาแล้วนะเนี่ย หอมมาก ใส่หมดเลยค่ะ น่ากินไหม เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้แกงเนื้อที่แสนอร่อย โดยทำเอง ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ สไตล์ญิ๋งดุจ